อะไรคือสิ่งที่ยื้อเราไว้ จากเป้าหมายของเรา แม้ว่าเราจะทุ่มเต็มที่ไปแล้วก็ตาม นี่ฉันถูกสาปให้ไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งชื่อแดน เขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ และเขาก็ทำในสิ่งที่ทุกคนนั้นทำกัน เมื่อมีความฝัน มีความทะเยอทะยานไปยังเป้าหมาย แดนตื่นเช้าทุกๆวันเพื่อฝึกฝนทักษะของตัวเอง ออกไปวิ่งก่อนที่จะไปทำอะไรอย่างอื่น เขาพยายามอย่างหนัก มีวินัยและมีความมุ่งมั่น ทุ่มสุดตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงที่มี สิ่งที่คนคนหนึ่งต้องทำ สิ่งที่คนคนหนึ่งต้องมี เพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ปรากฏว่าแดนล้มเหลว เขาพลาด เขาไม่สามารถเป็นนักกีฬาอาชีพได้ และนั่นมันไม่ใช่ครั้งแรก คุณเองก็เหมือนกับแดน คุณพยายามอย่างหนักเพื่อความฝันแต่ไม่สำเร็จ จนคุณตกลงไปในห้วงลึกของความซึมเศร้า เพราะสถานการณ์แบบนี้ เพราะประสบการณ์ที่แย่แบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อนเลย คือความผิดพลาด ความล้มเหลวนี่แหละ คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น คุณควรที่จะต้องล้มเหลว เพราะความล้มเหลวความผิดพลาดนั้น คือหนึ่งในเก้าของความสำเร็จ แม้มันอาจฟังดูเหมือนนิทานหลอกเด็ก ว่าความผิดพลาดคือหนึ่งในเก้าของความสำเร็จ แต่คุณต้องเข้าใจเหตุผลว่าทำไม นั่นก็เป็นเพราะว่าความผิดพลาดนั้น คือประสบการณ์ที่จะนำพาปัญญามาให้กับคุณ ปัญญาที่จะทำให้คุณได้เป็นตัวเองที่ดีขึ้นได้ แม้คุณจะไม่สามารถเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้ แม้คุณจะพลาดและล้มเหลว แต่คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างล่ะ คุณเข้าใจที่จะมุ่งมั่น รู้ที่จะมีวินัย เข้าใจที่จะปฏิเสธตัวตนเพื่อก้าวไปสู่ทิศทางที่ใฝ่ฝัน คุณจะเอาชนะมันได้ ความล้มเหลวผิดพลาดมันเป็นแค่ป้ายบอกทาง ที่จะบอกกับคุณว่าคุณอาจจะเดินไปผิดทาง มันคือการเรียนรู้ตัวของเราเอง มันคือการฝึกบุคลิกภาพของตัวคุณ ในทุกๆครั้งที่คุณตื่นขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง พยายามที่จะทำอะไรบางอย่าง เดินไปในทิศทางใดสักทางหนึ่ง แม้คุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ตาม มันไม่เกี่ยวกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมาย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะได้อะไรกลับมาหรือไม่ มันเกี่ยวกับว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในระหว่างการเดินทาง คุณจะกลายเป็นใคร ระหว่างการเดินทาง มันคือการเดินทาง และคุณกำลังเดินทางอยู่ และคุณรู้ไหมว่าเส้นทางมันโคตรจะลำบากเลยล่ะ มันเต็มไปด้วยหนามแหลมที่จะคอยทิ่มแทงคุณ เต็มไปด้วยความผิดพลาดความล้มเหลว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เดินไป เพราะพวกเขากลัวที่จะพลาด คนเหล่านี้แหละที่จะพลาดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณก้าวเดินออกไปเผชิญกับความผิดพลาด ยินดีด้วยครับ นั่นคือสัญญาณว่าคุณใช้ชีวิต มันคือสัญญาณว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่าง มันแสดงให้เห็นว่าคุณได้เติบโตขึ้นแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ก็ออกไปพลาดอีก พลาดอีกเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันครั้งไปเลย รู้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณกับโลกนี้แล้วยังไงล่ะ ออกไปผิดพลาด ออกไปล้มเหลว แล้วคุณจะสำเร็จ ให้เสียงภาษาไทยโดย SPARKMind ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ